ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่พาน้องมาลงทะเลครับมื้อนี้ปุ้ยตำกระปูใหญ่พี่น้องเบิ่ง ตำปูใหญ่ปูมาแม่ไข่ครับมีตัวใหญ่ไข่เบิ่ง อืมเนื้อฉ่ำๆเลยเบิ่งครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆสู่มองสู่บอนสุขุสุขคนครับมื้อนี้ลงทะเลเผ็ดๆส้มๆแกม ผักสลัดกรอบครับมื้อนี้แล้วก็มีมักถั่วพร้อมมาครับบรรยากาศยามมื้อแลงตอน สามสี่ โมงเสียวเอาเนี่ยครับนี่จัดกระโตเลยระเบ้ออืม อืม ใหม่ๆสดๆหวานฉ่ำครับ สีเผ็ดแน่ระเบ้อว่าจะเอาเผ็ดหลายเด้อพอดำมาซั่น <laughs> แล้วแต่แม่นกสิตำครับ เผ็ดจวดคือเก่า อืม เนื้อฉ่ำแห้ง คำเผ็ดก็กินผักเด้อระเบ้อ
อืม อืมกระยานแฮะ
อืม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  <laughs> งัวก็อยากกินน้ำไป อืม อืม
เห็นปะ ไก่ ก็มีคนอยากงัวกันกับแบบนี้แหละ
เพิ่นยังว่าอยากกินไก่งัวอยู่ถ้างัวเป็นเหตุยามมาไก่พี่น้องนะ อืม เนื้อฉ่ำๆหวานๆ
มันก็ยังบ่เบิดอันหนึ่งเนาะ
ก็บ่กินเบิด
หมดละ
มันค่ำแล้วมันอยากไปเข้าคอกได้งัวกะ
อืม
คนก็กินกระปูงัวก็กินหญ้า งัวฝูงหนึ่งพี่น้อง อืม เนื้อสุดยอดเลย เนื้อหลายแห้ง เอาสำหรับพี่น้องท่านใดครับที่สนใจบ่ว่าสิเป็นน้องงัวบ่ว่าสิเป็นอึ่งไข่นะครับเนาะสามารถใต้คอมเมนต์มาได้
อืม
เบิ่งพี่น้องเขาอ่านกินนะแค่น้ำตันเลยพี่น้องตัวเทิกอย่างดี อืม เบิ่ง ไข่แห้ง
อืม
ทะเลก็แซ่บอีกแนวหนึ่งครับ อีสานบ้านๆเฮาก็แซ่บอีกแนวหนึ่ง
หอนปากละ
เผ็ดบ่ ไผบ่ให้แม่นกตำเผ็ด
อืมตัวนี้มีไข่น้ำ อืม
อืมเบิกเลือกเอาตัวแม่ไข่เนี่ย
เออก็บ่ได้เลือกกันยิบเอายิบเอา
มีน้ำพี่น้องเลย ระวังน้ำเวลากิน กัดมันแตก ดูดเลย อือ ได้บรรยากาศขนาดนี้ ถ้างัวถ้างัวมากินปูมาแม่ไข่นะมึงอือจุดจวดครับ อืม หวาน ค่อยกินครับ น้ำลาย <laughs> น้ำกระปู รุ่นนี้บ่ต้องทุบครับกัดอย่างเดียว อืม มาไข่ของแท้เลย
อืมหันหน้ามาฟังค่ะ
อืมเอา กินแข่งกันครับบาดนี้เราสิไปละ
เราอย่างเมื่อแล้วเนาะ
อืม อืม เนื้อแบบหลายแห้ง อันนี้คือ เขาให้ทางร้านเพิ่นเลือกให้เลยครับบอกว่าเน้นไข่ๆเด้อครับ
อืม
อืม ขายไงไม่เล่มเลย
อืม กันยามมันถึกเสือกันเลยเอาแขนเสือขึ้น
บ่
แม่น
ดี
บ่ต้องล้าง
อืม ยานเจ็บกะยาน แสบกะแสบ บ่จักแนวเลือกเลยครับ ตำสดๆเลยครับเนี่ย ล้างน้ำโซดาจักหน่อย เบิ่งบ่แม่นเว้าเนื้อขาวจุนพูนเลย เป็นไดระเบิด ระเบิดเบิดจากโตแล้วครับ
แซ่บ
ตัวใหญ่เนาะ
หาเบิดสี่ตัว
อืมเก่งครับ อืม ไข่อยู่ในอ่อง อืม เบิ่ง เบิ่งสีพริกเลยพี่น้อง เบิ่งน้ำนัว
อืมตัวนี้ล้วนเนื้อ
เนื้อล้วนเลยครับ ช้ำๆ แต่เก่ากินบ่เป็นได้พี่น้องไอ้พอดำบ่เคยกิน เดี๋ยวลองเบิ่งแล้วผัดติดใจ <laughs> นำบ่ เอา เผ็ดจวดมันจักแสบพี่น้องช่วงวะ จัดเข้าไป
ของกันฟังกันเบิดแล้วเด้อ
หืม เก่งนะครับ สุดยอดเลย ให้เพิ่นเลือกตัวใครให้ นี่ตัวใครครับ
อืม มัน
แม่นกตำให้แซ่บนำมื้อนี้ กินขามันต้องระวังหน่อยพี่น้องพอดำลายเทื่อแล้วครับมันปัก มันปักน้ำขามัน
ปักเหงือก
อืมปักเหงือกปักแขว อืม กัดพอทำได้หนึ่งนะครับดูดเลย สุดคุ้มค่า ตัวใหญ่เบ่งๆ อืม หวานครบชุด ลงโตขนาดครับ สีเผ็ดๆส้มๆ <laughs> อ่ะเอางัวก็ไปแล้วมันบด ยามมื้อแลงครับตะเวนกำลังสิตกดิน เออ <laughs> น่าวัวกันกันดีแหละ เล็มๆเนาะ เอา แซ่บๆนัวๆนะพี่น้องเฮาครับซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยกินหลายๆมันจวดครับ อืม บ่ได้เอาบวงมาสดน้ำเลยเนาะระเบิดเนาะเอา บ่ได้บวงก็เอานี่สดลองเบิ่ง นี่ สดน้ำนัวพี่น้อง หืม แซ่บหลายมื้อนี้
อืม
เอาผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับมื้อนี้ตำปูม้าตัวใหญ่ๆแม่ไข่สดๆแซ่บๆฝากตอนพี่น้องเฮาครับเอาสำหรับพี่น้องท่านใดครับต้องการว่าสิเป็นอึ่งไข่ว่าสิเป็นอาหารปลาตามฤดูกาลครับหรือว่า เอ่อไข่ลูกเป็ดครับทางพ่อดำก็มีเด้อพี่น้องเด้อสามารถใต้คอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ